Hello everyone, how's it going? My name is HUNAKAA Kukaew. My nickname is Yo, but also you can call me Sally. I'm studying in grade 11 at Kalayaan School, and I'm going to tell you more about me.
I love learning new things, I love talking and being around people, and I know that everyone loves me. Even I'm a weirdo.
And I'm here because I want to be a teacher. ความทรงจำที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูอยากเป็นครูตลอดมาเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่หนูเนี่ยเป็นคนที่ถนัดในรายวิชาภาษาอังกฤษ จึงทำให้มีเพื่อนๆเนี่ยมาขอให้หนูได้ไปสอนให้ พอหนูได้ลองเริ่มสอนเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยทำให้หนูรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าหนูได้นำความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ไปต่อยอด และคนอื่นๆก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่หนูทำมันจึงทำให้เป็นแรงบันดาลใจของหนูตลอดมา หนูได้ลองไปสอนเพื่อนพี่น้องคนอื่นๆดูบ้างทำให้หนูได้เห็นว่าศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน จึงทำให้รู้เลยว่าคนที่เป็นครูนั้นควรที่จะมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา จึงทำให้การเป็นครูเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความท้าทาย แต่ว่าหนูก็อยากที่จะทำสิ่งนี้ไปตลอดค่ะ AI ในปัจจุบันมีความฉลาดมากขึ้น และอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราได้ในหลาย ๆ ด้าน รวมถึงด้านการศึกษา
แต่ว่า ChatGPT หนูก็ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ
ในฐานะคนเป็นครูแล้วเนี่ย หนูขอออกความเห็นว่า ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนั้น AI จะสร้างประโยชน์กับพวกเราได้หลายเรื่องจริง แต่ว่าทุกอย่างก็มีผลดีผลเสียค่ะ อย่างในกรณีที่นักเรียนใช้ AI ในช่วยทำการบ้านก็เป็นผลเสียอีกหนึ่งอย่าง แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งความจริง ซึ่ง AI เนี่ยไม่สามารถให้ข้อมูลกับพวกเราได้อย่างถูกต้องทั้งหมด จึงทำให้เป็นผลเสียที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับข้อมูลอย่างผิดๆไปค่ะ ถามว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไร หนูจะขอบอกก่อนเลยว่า หนูจะไม่บอกให้นักเรียนนั้นเลิกใช้ AI แต่ว่าในฐานะคนเป็นครู เราจะมีแนวทางการแก้ไขโดยการที่เราคอยอยู่ข้างๆนักเรียน คอยกำกับและอบรมสั่งสอน เรื่องของการคัดกรองข้อมูล ให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์สูงสุด และก็เกิดผลเสียให้น้อยที่สุดค่ะ กราบขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ
Think I feel a song coming on.